สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบันไดไต่ฝันปั้นคนรากหญ้าของเราเช่นเคยนะครับ วันนี้กับผมเองก็อยู่ที่สวนทุเรียนที่พิกัดตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาพา ผู้ที่สนใจอยากปลูกทุเรียนในอำเภอเมืองสุรินทร์ของเราทุกๆท่านที่แบบว่า ปลูกแล้วล้มเหลวปลูกแล้วตายปลูกไม่สำเร็จแล้วก็มาโทษดินฟ้าอากาศของ อำเภอเมืองหรือว่าแถวตัวสุรินทร์เรานะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนชมเพื่อ ให้เกิดความมั่นใจนะครับว่า บ้านเรามัน มันปลูกได้จริงๆครับมันอยู่ที่ตัวเราที่ว่าจะมีความรู้ความสามารถในการที่จะดูแลมันได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปชมสวนของผมกันเลยครับ นี่นะครับสวนของผม จุดเด่นก็จะมีกระท่อมอยู่บนต้นไม้นะครับ ถ้าใคร อยากมาดู พื้นที่จริงก็ ก็มาได้นะครับมัน ออยู่ทางที่จะ ไปบ้านนาดีนะครับ เลี้ยวตรง สายสุรินทร์จอมพระสายสุรินทร์ร้อยเอ็ดครับกมสิบสามเลี้ยวซ้ายมา กิโลครึ่งนะครับก็จะเห็นสวนของผมอยู่ติดถนนเลยนะครับ อยู่อยู่ไม่ไกลเมืองนะครับ อยู่ไม่ไกลตัวเมืองสุรินทร์ก็ประมาณสิบสี่กิโลครึ่งนะครับ นี่ครับ บ้านเราปลูกได้นะครับทุเรียน เนี่ยครับ ผมจะพาทุกๆคนมาชมความสวยงามนะครับ นี่ครับ เขียวสดชื่นมากเลยนะครับอันนี้ ผมได้ทำการขุดถมแปลงนาธรรมดานะครับ ดินธรรมดาครับดินขุดลึกก็เอามาปลูกเลยครับไม่ได้ใส่หน้าดินด้วยซ้ำครับ ปลูกได้นะครับทุเรียนตอนนี้ก็กำลัง เขียวสวยเรียงรายครับ รอบๆนี้ก็ก็ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะครับ รอบๆนี้ก็ก็ยังเป็นทุ่งนาเหมือนสภาพเดิมนะครับ แต่ในสวนของผมผม เปลี่ยนแปลงสภาพไม่เป็นสวนทุเรียนทั้งหมดแล้วครับนี่ครับรอบข้างนี้ก็จะ ยังเป็นสวนทุเรียนอยู่ครับ อ๋อรอบข้างยังเป็นทุ่งนาเนาะ พูดผิด <laughs> แต่ของผมนี้กลายเป็นสวนทุเรียนแล้วนะครับ ก็อายุหนึ่งปีนะครับตอนนี้ ต้นทุเรียนอายุหนึ่งปี ปลูกพันธุ์หมอนทองเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมี พันธุ์มูซังคิงเล็กน้อยประมาณราวสามสิบต้นนะครับ แปลงนี้ก็ปลูกในพื้นที่ สิบไร่นะครับ ถมที่นาสิบไร่ ปลูกก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าต้นนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ บ้านเราผม confirm ได้เลยว่าบ้านเราปลูกได้แน่นอนที่ปลูกไม่ได้คือว่า อ่า คนบ้านเราส่วนใหญ่ยัง ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลต้นทุเรียนเท่านั้นนะครับ อุปสรรคมันอยู่แค่นี้เองครับ วิธีการดูแลนะครับ ถ้าเกิด ทุกๆท่านมีความรู้ในการดูแลทุเรียนก็คือปลูกได้เลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะครับ ก็เห็นหลายๆคนไปโทษดินฟ้าอากาศบ้านเรา มันมันไม่ไม่ใช่นะครับไม่ตัวตัวนั้นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือวิธีดูแลนะครับนี่ครับ ของผมก็ดินธรรมดาดินดินไม่ดีครับ ดินไม่ดีแต่ว่าเน้นดูแล ต้นทุเรียนก็เจริญเติบโตสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับ กำลังเรียงราย อันนี้หนึ่งปีเท่านี้ถ้าสองสามปีขึ้นไปโอ อลังการนะครับ ก็คงแบบ เรียงรายแบบต้นพุ่มสูงใหญ่เลยนะครับ อันนี้คาดการเริ่มทำผลผลิตผม ผมก็กะว่าประมาณสามแค่สามปีกว่าๆผมก็จะจะเริ่ม ทำผลผลิตแล้วนะครับ ก็คืออีกประมาณสองปีกว่าเนาะ แปลงนี้ อีกสองปีกว่านี้จะทำให้ได้ผลผลิตนะครับ ก็คือ น่าจะเลือกทำเป็นบางต้นนะครับ ดูว่า ถ้าต้นไหนโครงสร้างได้ความสมบูรณ์ได้ก็ ก็จะทำการ ทำเอาผลผลิตเลยนะครับ ก็คือ ย่นระยะเวลานะครับ จะไม่รอถึง ห้าปีนะครับ นี่ครับ พาทุกคนมาชม เมืองสุรินทร์เราก็ ปลูกทุเรียนได้นะครับ อันนี้คืออำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าเรามีความรู้เกี่ยวกับการดูแล ทุเรียนแล้วเราก็ จะปลูกกี่แปลงกี่แปลงก็ก็ได้หมดนะครับ ในส่วนตัวของกระผมนี้ผมก็ได้ทำการปลูก แปลงใหญ่จริงจังสองแปลงนะครับ ก็คือมีแปลงนี้คือแปลง ตำบลนาดีแล้วก็ อีกแปลงหนึ่งแปลงไอ้ที่ตำบลท่าสว่างนะครับ แล้วก็มีอีกต้นทดลองก็ปลูกใน ร้าน จำหน่ายพันไม้สวนสว่างวงของเราที่ อ่า เยื้องๆกับนิสสันเขตตำบลนอกเมืองนะครับ อันนี้มัน มันก็ถือว่าเป็นการพลิกผันจากดั้งเดิมที่แบบว่า เราก็ทำแต่นาอย่างเดียวนะครับ พลิกผันลองมาทำทุเรียน ดูนะครับ เพราะว่าคาดการณ์ ผลตอบแทน รายได้ของการทำนากับกับการทำสวนทุเรียนมัน มันแตกต่างกันมากนะครับ เนี่ยครับ ดูความสวยความเขียวของเขานะครับ บ้านเราปลูกได้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพียงให้ศึกษาวิธีการ ดูแลรักษาบำรุง แค่นั้นแหละครับ ไม่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศบ้านเรานะครับ ดินฟ้าอากาศสภาพแวดล้อมบ้านเราปลูกได้ เพราะผมปลูกหลายแปลงแล้วก็ ก็สวยทุกแปลงนะครับ แต่ว่าอายุ ต้นทุเรียนยังไม่ได้ก็เอยยังไม่ได้ผลผลิตนะครับ แต่ต้นทดลองผมก็ อายุสามปีกว่าก็ ออกดอก ปีนี้แหละครับ เป็นปีแรกครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆ แล้วก็ มี แปลงทุเรียนตัวอย่างของตัวกับผมมาให้ ทุกท่านชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใคร สนใจจะปลูกก็ มา ปรึกษาที่สวนสว่างวงของเราได้นะครับ ที่ในตัวเมืองสุรินทร์นะครับ มีสาขาตรงเยื้อง นิสสันสุรินทร์สาขาตรงข้ามอบตท่าสว่าง แล้วก็สาขา แยกไปพาร์ทไอ้บ้านแกน้อยนะครับ วันนี้ก็ขอพาชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ